บรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนาแดดเริ่มเหลืองตะเว็นเริ่มค่อยห้าโมงแลงแล้วสองสามมื้อมานี่อากาศก็เริ่มเย็นลมพัดก็วีวีหนาวจ่อยๆก็เลยมาหาหน่ออ้อยไปสู่แกงคือกันบ่จ้าชีวิตอีสานบ้านเฮาแลงมาค่ำมาคิดหาแนวอยู่แนวกินโลดคนก็สงสัยว่าหน่ออ้อยมันแกงได้อยู่บ่จ้าก็ได้อยู่จ้าบอกเลยว่ามันแซ่บมันอ่อนคือหน่อไม้นี่ล่ะหรือบางคนอาจจะบอกว่าก็แกงหน่อไม้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าบรรยากาศนี่ก็เอามาฝากกับผู้ที่อยู่บ้านไกลต่างประเทศต่างจังหวัดเด้อจ้าหรืออยู่ในเมืองกรุงเนาะอาจจะบ่เคยมาหาหน่ออ้อยแบบนี้ก็ได้จ้าฤดูกาลนี้อ้อยของเฮาก็สิตัดเข้าโรงงานส่วนหน่อน้อยหน่ออ่อนมันนี่ก็คือจะเข้าบ่ได้เด้อจ้าอันนี้หน่ออ้อยเจ้าของเด้อบ่ได้มาลักเพิ่นดอกคนมันก็สิสงสัยว่ามันสิบ่หวานติน้อบ่จ้าหน่ออ้อยมันบ่หวานค่ะทุกคนแล้วคือบ่ใส่หมวกใส่โม่งมาแน่มันบ่บาดหน้าบาดตาติ
จ้า ต้มนี้ เป็น หลายๆ แซ่บ ค่ะ และ ถุงไม้ถุงมือก็บ่ใส่
บ่เป็นหยังดอกค่ะทุกคนหน้ามันด้านโอ้บ่แม่นจ้าด้วยอาชีพด้วยแหละอีพ่ออีแม่พาปลูกอ้อยละจ้ะเลยรู้วิธีการหมุนการหาค่ายบ่ค่ายตอนออกไปก็รู้แล้วจ้าแต่ก่อนน่ะโว้ยรับจ้างตัดอ้อยคักตัวตัวแล่นดองๆตัวหน่ออ้อยเห็นก่อหน่อไม้บ่ได้หัวซุบเข้าก่อนเลยจ้าเคยเป็นคือกันบ่จ้าเวลาหาหน่อไม้หาหน่ออ้อยแทนที่จะเอามือเอาตัวเข้าไปก่อนบ่เอาหัวหมุนเข้าไปก่อนจ้าอ้อยก็งามงามค่ะทุกคนค่ะเป็นตากินแซ่บแท้หลายๆคนรู้บ่จ้าว่าเวลากินอ้อยยามหนาวมันแซ่บกว่ายามอื่นเด้เพราะว่ามันมีตู้เย็นในตัวของมันคือกันบ่จ้าอยู่บ่ได้ก็เลยลำลงมาเลยลำนึงเลยอดบ่ไหวเห็นมันงามคักพออีกแล้วตอนเป็นเด็กน้อยนี่กินอ้อยนี่จักว่าเซ็ดดังเซ็ดหยังแน่ทุกคนเอ้ยน้ำอ้อยกะไหลน้ำบ่อ้อยกะไหลน้ำกันยาวยาวถามดอกเนาะว่าน้ำหยังแน่ถ้าผู้ใครเคยกินผู้ใดมีวิถีชีวิตในการทำสวนอ้อยหรือเป็นเด็กน้อยในช่วงวัยเดียวกันก็สิพอรู้แน่เบิ่งการสออ้อยโลดจ้ะทุกคนค่ะบ่แม่นว่าเชี่ยวชาญเด้อจ้ะคือเกิดมาละพ่อพาเฮ็ดสวนอ้อยโลดแล้วกลับมากินอ้อยโลดก็คือจังเว้านั่นล่ะหาหน่ออ้อยเมื่อยแล้วก็นั่งกลางป่าตัวบาดที่นี่คืออยากกินอ้อยก็นำมันลงไปโลดแล้วสอหน่อยอันก็สิว่ากินบ่อิ่มก็สอหมดลำตัวบาดที่นี่หุนหวยเขียนเสือเจ้าของจังได๋ก็บ่รู้ดอกโอ้ยมาใจหายแท้น้ออ้อยก็สอง่ายง่ายค่ะคันเว้าเรื่องกินอ้อยเนาะบ่มีมีดก็สามารถกินได้เด้อค่ะทุกคนค่ะมีดประจำกายของเฮาอยู่ที่ปากเฮานี่ล่ะ
น่ะ ลำ มา คิด คือ คงจะบ่ต้อง แต่ว่าก็เป็น แต่ว่า
คันผู้ใดมักสวยมักงามนี่กินบ่ได้เด้อบ่มีมีดยากเบิ่งโลดเบิ่งเพิ่นกินอ้อยเนี่ยค่ะทุกคนค่ะอันใดก็โพดโพก็หมู่บ้านเมืองเพิ่นเนาะว่าคันได้กินแล้วบอกเลยว่ามันหวานแล้วมันเย็นแซ่บมากกินอ้อยยามนี้ค่ะทุกคนทั้งกรอบทั้งหวานทั้งเย็น
โอ้ย แต่ว่า ขนาด
อยู่ข้างในป่าอ้อยลมยังพัดตึงๆอยู่ค่ะทุกคนออกมาแล้วได้กลายแล้วก็เลยออกมาเบิ่งดูค่ะทุกคนค่ะหน้าสีตาเราเริ่มคายคักแล้วเด้เดี๋ยวนี้คนเดียวว่าพ่อออมแรงเอาละแล้วก็สิพายกระเป๋าถุงยามนี่ตัวตัวบาดที่นี่ลัดทงลัดไวไวไวลงไปบ้านบุตรบาดที่นี่ลัดเลาะออกจากป่าอ้อยก็ไม่เห็นดอกไม้ป่างามงามค่ะทุกคนบ่รู้ว่ามันดอกอีหยังดอกอีลุ่มปุ่มเป่าบ่หรือดอกอีหยังก็บ่รู้ดอกจะเดินผ่านไปฮอดบ้านนี่ก็สิผ่านป่าไผ่ป่าหยังก่อนจ้ะนี่ล่ะเนาะไผ่ปกติฤดูกาลก็ต้องกินหน่อไผ่ซุมนี่ล่ะแต่ว่าบ่แม่นฤดูกาลแล้วก็ต้องหันหาเข้าป่าอ้อยนั่นล่ะว่า
สี คิดอยู่ เสร็จแล้ว ระหว่าง ระหว่าง
แล้วก็มาแวะเก็บยานางจ้านางก่อนนี่มันน้ำมันข้นขนดำดำเด้อค่ะทุกคนคำว่ายานางนี่ก็จะบ่คือกันเนาะแล้วก็มาพ้อบักบวบอีกก็เก็บอีกละบัดที่นี่โอ้ยเนาะมาถือกันคักแท้คลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นการดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายของคนอีสานบ้านนอกของเฮาส่วนตัวแล้วเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายจ้าพ่อแม่พาอยู่แบบนี้เนาะนี่ก็ลัดดงลัดป่ามาขาอ่อนเอเล่แล้วค่ะทุกคนจะความค่ายความฮ้อนมาบรรจบคบกันพอดีปั๊บมาหอดกะยายก็ของออกเลยความค่ายก็สิมาตอนนี้ละเด้ออาบน้ำปั๊บก็สิแสบหมดดังเลยล่ะนานี่ก็ได้
อย่านะ ด้วย ความคัน โดยเฉพาะ
ดังหรือซ่านดังก็บอกแล้วจ้าว่ามันเอาหัวเขาก้อนเอาหน้าเขาก้อนมันก็สิแสบดังนี่ละผ้ามูเขาไปก้อนสำหรับคลิปนี้ก็อยากให้เห็นวิธีการดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายของคนอีสานบ้านเฮาขาดกินหยังก็ง่ายอยู่ก็ง่าย คลิปหน้าสิแกงให้เบิ่งเด้อจ้า